จงยืนขึ้นในแบบที่คนเคยมองข้ามคุณ แล้วทำให้เขาไม่มีวันกล้าดูถูกคุณอีก คุณเคยรู้สึกไหม ว่าต่อให้คุณพยายามดีแค่ไหนก็ยังมีคนบางคน ที่กล้าพูดจาดูถูกคุณต่อหน้า หัวเราะใส่คุณลับหลัง ทำเหมือนคุณไม่มีค่า แม้คุณไม่เคยทำร้ายเขาเลยสักนิด มันเจ็บ ไม่ใช่เพราะเขาดูถูก แต่มันเจ็บตรงที่คุณยังไม่แข็งแรงพอที่จะลุกขึ้นมายืนอย่างสง่างาม และพูดกลับไปด้วยพลังที่เหนือกว่า โดยไม่ต้องตะคอกสักคำ คุณอาจเคยเป็นคนที่ยอม ยอมให้ใครต่อใครข้ามหัว ยอมเป็นคนเงียบที่ไม่กล้าโต้ตอบ ยอมแบกรับคำดูถูกไว้เพียงลำพัง ยอมก้มหน้าทั้งที่ข้างในแทบจะตะโกนว่าพอกันที แต่นั่นคือเมื่อวาน วันนี้คือวันที่คุณจะเปลี่ยนทุกอย่าง เปลี่ยนจากคนที่เคยถูกมองข้าม กลายเป็นคนที่ทุกคนต้องหันมามองด้วยความเกรงใจ เปลี่ยนจากคนที่เคยเก็บคำดูถูกไว้ในใจ กลายเป็นคนที่ยิ่งเงียบยิ่งมีพลังจนใครก็ไม่กล้าดูแคลนอีก คุณไม่จำเป็นต้องเสียงดังเพื่อให้คนฟัง ไม่จำเป็นต้องตอบโต้ด้วยคำหยาบเพื่อเอาคืนใคร แต่คุณต้องพูดอย่างทรงพลัง พูดแบบคนที่รู้ว่าตัวเองมีค่า พูดแบบคนที่ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตใครเพื่อยืนอยู่ในที่ที่คู่ควรกับคุณ และเหนือสิ่งอื่นใด คุณต้องวางตัวให้ดูยิ่งใหญ่จนคำพูดของคุณเปลี่ยนบรรยากาศทั้งห้องได้ ยิ่งคุณนิ่งคนยิ่งเงียบ ยิ่งคุณหนักแน่นคนยิ่งเกรง ยิ่งคุณสงบ คำของคุณยิ่งทรงพลัง คลิปนี้ไม่ใช่แค่คลิปที่สอนคุณให้พูดดี แต่คือคลิปที่ปลุกพลังในตัวคุณให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง พลังของคนที่เคยเจ็บ พลังของคนที่เคยถูกเหยียบย่ำ พลังของคนที่สาบานกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ให้ใครมาทำแบบนั้นกับฉันอีก พร้อมหรือยัง ที่จะลุกขึ้นอย่างสง่างาม พร้อมหรือยัง ที่จะพูดอย่างทรงพลังจนใครก็ไม่กล้าแตะคุณอีก ถ้าคุณพร้อม จงฟังต่อด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง แล้วคุณจะรู้ว่า คุณไม่ต้องขอให้ใครเคารพคุณถ้าคุณรู้จักเคารพตัวเองให้มากพอ หนึ่ง วางตัวให้ดูยิ่งใหญ่โดยไม่ต้องพยายามอวด หนึ่งจุดหนึ่ง ยิ่งใหญ่ในท่าทีไม่ใช่ในวัตถุ ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่การใส่เสื้อผ้าหรูหรือขับรถราคาแพง แต่มันคือความมั่นใจเงียบที่เปล่งออกมาจากภายใน คนที่มีท่าทีสงบเยือกเย็น แต่มั่นคงในคำพูดและการกระทำ จะดูมีอำนาจมากกว่าคนที่โวยวายหรือแสดงตัวว่าเหนือกว่า จงเดินอย่างมั่นคง สบตาอย่างมั่นใจ พูดช้าแต่ชัดถ้อยชัดคำ คนที่เห็นสิ่งนี้จะไม่กล้าพูดจาดูถูก เพราะพลังจากตัวคุณมันดึงดูดให้เขาต้องยอมรับ หนึ่งจุดสอง ภาษากายที่ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูด ยืนตัวตรงไม่งอหลัง ไหล่ตั้งไม่ห่อ ไม่ลูบหน้าไม่ยุกยิกมือเมื่อพูด หายใจช้าและลึก ภาษากายที่แข็งแกร่งสะท้อนถึงจิตใจที่มั่นคง คนที่มองคุณจะสัมผัสได้ถึงความมั่นใจที่ไม่ต้องแสดงออก ซึ่งเป็นสิ่งที่ข่มคนอื่นได้โดยไม่ต้องพูดสักคำ หนึ่งจุดสาม อย่าหวั่นไหวกับคำพูดไร้ค่า คำดูถูกจะไม่มีวันทำอะไรคุณได้ ถ้าคุณไม่ยอมให้มันมีพลังเหนือจิตใจคุณ คนที่ยิ่งใหญ่จริงจะไม่โต้ตอบกับคำพูดต่ำ แต่จะเงียบและมองกลับด้วยแววตาที่มั่นคง เพราะเขารู้ว่าตัวเองเป็นใคร คนที่วางตัวให้ดูยิ่งใหญ่จะปล่อยให้ความเงียบเป็นคำตอบ และปล่อยให้เวลาเป็นผู้พิสูจน์คุณค่า สอง พูดอย่างทรงพลังจนใครก็ไม่กล้าล้อเล่นกับคุณ สองจุดหนึ่ง ใช้คำพูดน้อยแต่มีน้ำหนัก คนที่พูดมากไม่ได้แปลว่ามีอำนาจ แต่คนที่พูดน้อยแต่คำพูดทุกคำลึกซึ้งและมีพลัง จะได้รับความเคารพในทุกวงสนทนา เคล็ดลับ ก่อนจะพูดอะไรให้นิ่งก่อนเสมอ สองถึงสาม วินาที เลือกคำพูดที่ตรงแต่ไม่ทำร้าย ใช้น้ำเสียงต่ำและชัดถ้อยชัดคำ ตัวอย่างคำพูดทรงพลัง ผมไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรกับใคร ความเงียบของผมมีความหมายมากกว่าคำพูดของบางคน ผมให้เกียรติคุณเสมอแต่ผมไม่จำเป็นต้องยอมรับทุกคำพูดของคุณ สองจุดสอง ใช้ความนิ่งทำให้คนฟังคุณจนจบ คนที่มีพลังจริงไม่เร่งรีบในการพูด เขาจะพูดทีละคำทีละประโยคให้ทุกคนต้องตั้งใจฟัง เพราะน้ำเสียงเขาไม่ขอความสนใจแต่ดึงดูดความสนใจ ฝึกพูดโดยไม่เร่ง พูดให้เหมือนคำพูดของคุณมีค่า เหมือนว่าทุกคำที่คุณเอ่ยออกมา คือทองคำที่คนอื่นไม่ควรละเลย สองจุดสาม อย่าหลบสายตาและอย่าพูดแก้ตัว การสบตาอย่างมั่นคงคือการประกาศจิตใจของคุณว่า ฉันไม่กลัวไม่หลบ และไม่จำเป็นต้องแก้ตัว พูดให้นิ่งและจ้องตา โดยไม่ต้องขอโทษในความเป็นตัวเอง คนที่เคยดูถูกคุณจะเริ่มรู้สึกเคอะเขิน และคนอื่นๆจะเริ่มเกรงใจโดยที่คุณไม่ต้องออกคำสั่ง สาม การวางพลังทางคำพูดในสถานการณ์จริง สามจุดหนึ่ง เวลาคนพูดจาดูถูกจงตอบกลับด้วยความนิ่งที่มีพลัง เวลามีคนพยายามพูดจาเหยียดหยามหรือแซะคุณ อย่าตอบโต้อย่างดุดัน เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ จงมองเขาตรงๆแล้วนิ่ง ปล่อยให้ความเงียบทำให้เขาไม่กล้ามองหน้าคุณอีก ความเงียบของคุณจะกลายเป็นกำแพง ที่สะท้อนคำดูถูกกลับไปหาต้นเสียงอย่างเจ็บแสบที่สุด สามจุดสอง เวลาต้องพูดต่อหน้าคนที่ไม่เคารพคุณ ในบางวงสนทนาคุณอาจรู้สึกว่าไม่มีใครอยากฟัง แต่จงอย่าหวั่นไหว ยิ่งเขาไม่ให้คุณค่าจงพูดอย่างมีพลังมากยิ่งขึ้น พูดช้าชัดลึกและอย่าเงยหน้าเพื่ออ้อนวอนสายตาใคร พูดให้เหมือนคุณคือผู้นำที่ไม่ต้องขอความสนใจ แต่ใครๆก็ต้องฟังเพราะน้ำเสียงคุณมันสะกดคน สามจุดสาม เวลามีคนพยายามล้ำเส้น จงกล้าพูดว่า ผมไม่สบายใจกับคำพูดแบบนี้ คุณกำลังก้าวล้ำเกินไป ผมให้เกียรติคุณแต่ขอให้คุณให้เกียรติผมเช่นกัน การพูดแบบนี้ไม่ใช่การเถียง แต่มันคือการขีดเส้นเขตพลังของตัวคุณเอง สี่ สร้างพลังอำนาจผ่านการควบคุมอารมณ์ สี่จุดหนึ่ง คนที่คุมอารมณ์ได้คือคนที่มีอำนาจสูงสุด คนส่วนใหญ่แพ้ตั้งแต่ใจ พอมีคนว่าก็โกรธพอมีคนแซะก็เถียง สุดท้ายกลายเป็นคนที่อ่อนไหวเกินไปและดูอ่อนแอ แต่จงจำไว้ว่า คนที่ควบคุมตัวเองได้คือคนที่คนอื่นไม่กล้าเล่นด้วย คุณจะยิ่งใหญ่ในใจคนอื่น โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลย เพียงแค่คุณไม่หวั่นไหว และไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ สี่จุดสอง คำพูดที่ทรงพลังต้องมาจากจิตใจที่นิ่งก่อน คนที่ใจร้อนจะพูดออกมาด้วยความสั่น คนที่ใจกลัวจะพูดออกมาด้วยเสียงที่ขาดพลัง ฝึกใจให้สงบก่อนพูดเสมอ นั่งเงียบสูดลมหายใจลึกๆแล้วค่อยพูด พูดให้เหมือนคุณไม่ต้องการเอาชนะ แต่ต้องการให้อีกฝ่ายเคารพ สี่จุดสาม อย่าปล่อยให้อารมณ์ของคนอื่นบงการคุณ ในวงสนทนาที่ตึงเครียด ใครควบคุมอารมณ์ได้มากที่สุดคนนั้นชนะ ความสงบของคุณจะกดอารมณ์คนอื่นให้เย็นลง และทำให้คุณดูยิ่งใหญ่อย่างไม่ต้องใช้เสียงดัง ฝึกเป็นคนที่โดนต่อว่าแล้วยังยิ้มได้ โดนสบประมาทแล้วยังตอบกลับอย่างมีวุฒิภาวะ โดนตัดบทแล้วยังพูดต่อด้วยความสุภาพแต่หนักแน่น ห้า บุคลิกที่คนไม่กล้าดูถูก ห้าจุดหนึ่ง กล้าปฏิเสธอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่น คนที่ไม่กล้าดูถูกคุณ เพราะคุณกล้าพูดว่าไม่กับสิ่งที่ไม่ใช่ คุณไม่จำเป็นต้องเอาใจทุกคน แต่คุณต้องเคารพตัวเอง ก่อน ตัวอย่างคำพูดปฏิเสธแบบทรงพลัง ขอโทษครับผมขอปฏิเสธ ผมไม่สะดวกใจที่จะทำแบบนั้น ผมตัดสินใจแล้วและผมขอยืนหยัดในสิ่งที่เลือก ห้าจุดสอง บุคลิกที่ชัดเจนคือเกราะป้องกันคำดูถูก คนที่มีตัวตนชัดเจนใครก็ไม่กล้าดูถูก เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มีหลักมีความคิดของตัวเอง จงมีแนวทางชีวิตของตัวเอง จงมีเป้าหมายชัดเจน และเดินตามมันโดยไม่สั่นไหว คนที่เห็นคุณมั่นคงจะรู้สึกเกรงใจมากกว่ากล้าแหย่ ห้าจุดสาม ทำตัวเหมือนไม่มีใครใหญ่พอ จะมาลบคุณค่าในตัวคุณได้ คุณคือคนที่มีคุณค่า ไม่ว่าจะเคยล้มเหลวหรือเคยถูกรังแกมาก่อน อย่าให้คำพูดของใครมาลบความศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณได้ จงทำตัวให้สง่างามและสงบนิ่งเหมือนขุนเขาที่ไม่กลัวลมพายุ ยิ่งคุณมั่นคงในความเป็นตัวเอง ยิ่งไม่มีใครกล้าดูถูกคุณอีก หก วิธีตอบโต้คำดูถูกอย่างเหนือชั้น หกจุดหนึ่ง อย่าโต้กลับด้วยคำพูดต่ำให้โต้กลับด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคุณ คำพูดที่ดีที่สุดไม่ใช่คำเถียง แต่คือการพัฒนาตัวเองจนอีกฝ่ายต้องเงียบ พิสูจน์ให้เห็นว่าคุณมีค่ามากกว่าที่เขาพูด ยิ่งเขาดูถูกจงยิ่งนิ่งและพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น ให้ความสำเร็จของคุณเป็นคำตอบที่เขาไม่มีวันเถียงกลับได้ อย่าเสียเวลาอธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจเพราะวันหนึ่งเขาจะเข้าใจ เมื่อเห็นคุณยิ่งใหญ่ด้วยตาเขาเอง หกจุดสอง ใช้คำพูดที่สูงกว่าสะท้อนกลับไป เมื่อเจอคำพูดเหยียดหยามอย่าใช้คำต่ำกลับไป แต่ให้ใช้คำที่สุขุมเยือกเย็นและเหนือระดับ ตัวอย่างคำตอบที่มีพลังสูงมาก ผมเข้าใจว่าคุณมีมุมมองของคุณ แต่ผมขออนุญาตไม่รับมุมมองนั้นเข้ามาในชีวิตผม ความเห็นของคุณไม่ใช่ความจริงของผม ผมให้คุณค่ากับตัวเองมากพอที่จะไม่ใส่ใจกับคำพูดแบบนั้น หกจุดสาม ถ้าจำเป็นต้องพูด พูดให้จบในประโยคเดียว เมื่อถึงคราวที่ต้องพูดกลับให้พูดเพียงครั้งเดียว และทำให้ประโยคนั้นสั้นแต่คม ผมไม่ใช่คนที่คุณจะล้อเล่นได้ง่ายๆ จำไว้นะครับผมให้เกียรติคุณเสมอแต่อย่าทำให้ผมเปลี่ยนใจ ถ้าคุณไม่ให้ค่าผมผมก็ไม่มีเหตุผล จะให้คุณอยู่ในพื้นที่ของผมเช่นกัน เจ็ด ทำตัวให้คนเกรงไม่ใช่กลัว เจ็ดจุดหนึ่ง คนที่ดูยิ่งใหญ่ไม่ใช่คนที่เสียงดังแต่คือคนที่มั่นคง คนที่ยิ่งใหญ่ในสายตาคนอื่น คือคนที่ไม่โวยวายเวลาโดนดูถูก ไม่ย่ำตัวเองเพื่อขอให้คนรัก ไม่ต้องอธิบายตัวเองตลอดเวลา แต่เขาสงบ สม่ำเสมอ และรู้ว่าศักดิ์ศรีไม่ใช่ของที่ใครมาให้ แต่ต้องสร้างจากข้างใน เจ็ดจุดสอง อย่าทำให้ใครรู้สึกเหนือกว่า เพราะความเงียบของคุณ บางคนเงียบเพราะกลัว บางคนเงียบเพราะอ่อนแอ แต่จงเงียบแบบมีพลัง คือเงียบแล้วอีกฝ่ายรู้ว่าคุณไม่ใช่ของเล่น การเงียบแบบมีพลังต้องมาจากการ รู้คุณค่าของตัวเอง รู้ว่าคำพูดเขาไม่มีผลต่อคุณ รู้ว่าคุณมีคุณภาพชีวิตที่สูงกว่าคำพูดของเขา แปด ทัศนคติที่ยิ่งใหญ่คือเกราะของคนที่ไม่ยอมให้ใครดูถูก แปดจุดหนึ่ง อย่าให้ใครมากำหนดคุณค่าของคุณนอกจากตัวคุณเอง เขาว่าคุณไม่ได้แปลว่าคุณเป็นแบบนั้น เขาไม่เห็นคุณค่าไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีค่า จงยืนหยัดในตัวเอง อย่าให้คำพูดของใคร ลากคุณลงจากความฝันที่คุณกำลังปีนขึ้นไป แปดจุดสอง ไม่ต้องแข่งกับใครแค่ชนะใจตัวเองก็พอ คนที่มั่นใจในตัวเองจริงไม่ต้องเปรียบเทียบ เขาจะเงียบและเดินต่ออย่างสง่างาม ไม่จำเป็นต้องเร่งไม่จำเป็นต้องโชว์ แค่มั่นคงและสม่ำเสมอ แปดจุดสาม คุณคือคนที่มีพลังที่สุดในชีวิตคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเคยโดนดูถูกแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะเคยล้มเหลวกี่ครั้ง จำไว้ว่า คุณคือคนเดียวที่ลุกขึ้นมาใหม่ได้ และเมื่อคุณลุกขึ้นด้วยพลังแห่งความเงียบ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าเหยียบซ้ำอีกเลย จงยิ่งใหญ่ในความเงียบพูดอย่างทรงพลังจนใครก็ไม่กล้าแตะคุณ คนที่ดูน่านับถือไม่ใช่คนที่เสียงดัง แต่คือคนที่นิ่งแล้วทำให้คนทั้งห้องเงียบตาม จงเป็นคนแบบนั้น คนที่ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องพูดยืดยาว แต่คนอื่นก็ไม่กล้าแตะ เพราะพลังของคุณมันยิ่งใหญ่ในตัวของมันเอง จงวางตัวให้ดูยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เพื่อโอ้อวด แต่เพื่อปกป้องคุณค่าของตัวคุณเอง จงพูดอย่างทรงพลัง ไม่ใช่เพื่อให้คนกลัว แต่เพื่อให้คนเคารพ และจงอย่าลืมว่า คนที่ดูถูกคุณในวันนี้ อาจต้องยืนปรบมือให้คุณในวันหน้า และทั้งหมดนี้คือพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ พลังที่เคยถูกคำดูถูกกลบเอาไว้ พลังที่ถูกขังไว้ใต้รอยยิ้มฝืนๆและคำว่าไม่เป็นไร แต่วันนี้คุณไม่ใช่คนนั้นอีกต่อไป วันนี้คุณจะไม่ก้มหัวให้คำพูดของใคร วันนี้คุณจะไม่ลดค่าตัวเองเพื่อเอาใจใครอีกแล้ว จงวางตัวให้สง่างาม แม้ในวันที่โลกมองข้ามคุณ จงพูดอย่างทรงพลัง แม้ในวันที่ใจคุณยังสั่น เพราะเมื่อคุณไม่หวั่น คนทั้งโลกก็ไม่กล้าแตะ ฝากกดติดตามช่อง The World Mind ที่นี่ เราจะไม่สอนให้คุณเป็นแค่คนดี แต่เราจะพาคุณเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าดูถูกได้อีกเลย ขอให้คุณยืนอย่างยิ่งใหญ่ด้วยหัวใจที่มั่นคง และขอให้ทุกคำพูดของคุณ มีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนชีวิตคนได้ ขอให้คุณสง่างาม แม้ในวันที่ไม่มีใครยอมรับคุณ และจงยืนหยัดอย่างทรงพลัง จนคนที่เคยมองข้ามคุณต้องเงยหน้าขึ้นมามอง